บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง ข้าพระองค์เป็นผู้ใด และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งพงศาวดารบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสี่ ถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ พระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสี่ ถึงข้อ ยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่ข้าพระองค์เป็นผู้ใด และชนชาติของข้าพระองค์เป็นผู้ใด ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถถวายแด่พระองค์ด้วยความเต็มใจเช่นนี้เพราะว่า สิ่งของทุกอย่างมาจากพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ถวายของที่เป็นของพระองค์แด่พระองค์เท่านั้น เพราะว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นคนต่างด้าวต่างแดนต่อพระพักตร์พระองค์ และเป็นคนอาศัยอยู่ชั่วคราว ดังที่บรรพบุรุษของข้าพระองค์ได้เป็นอย่างนั้นมาแล้ว วันปีของข้าพระองค์บนแผ่นดินโลกเป็นเหมือนเงา และไม่มีอะไรจีรัง ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ของมากมายเหล่านี้ทั้งสิ้นซึ่งข้าพระองค์จัดหาเพื่อสร้างพระนิเวศถวายแด่พระองค์ เพื่อพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์มาจากพระหัตถ์ของพระองค์ และเป็นของพระองค์ทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทราบแน่ว่า พระองค์ทรงทดลองจิตใจ และทรงพอพระทัยในความเที่ยงธรรมส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้ถวายทุกสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น ด้วยความเต็มใจในความเที่ยงธรรมแห่งจิตใจของข้าพระองค์ และบัดนี้ข้าพระองค์ชื่นใจที่ได้เห็นประชากรของพระองค์ผู้ซึ่งอยู่ณที่นี้ ได้เต็มใจถวายด้วยความชื่นบานต่อพระองค์ ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและอิสราเอลบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงรักษาความประสงค์ และความคิดในใจของประชากรของพระองค์ให้เป็นเช่นนี้เสมอไป และขอทรงตั้งจิตใจของเขาทั้งหลายให้มั่นในพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดซาโลมอนบุตรของข้าพระองค์ให้มีจิตใจจริง ที่จะรักษาบรรดาพระบัญญัติของพระองค์ พระโอวาทของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์และให้กระทำทุกอย่างเหล่านี้ และสร้างนิเวศตามซึ่งข้าพระองค์ได้ตรัสเตรียมไว้แล้วนั้น แล้วดาวิดตรัสกับชุมนุมชนทั้งปวงว่า จงถวายสาธุการแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย และชุมนุมชนทั้งปวงก็สรรเสริญพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย และก้มศีรษะของเขาทั้งหลายลงและนมัสการพระเจ้า และถวายบังคมแด่พระราชา ในฐานะสมาชิกของกลุ่มผู้นำในพันธกิจท้องถิ่น หน้าที่หนึ่งของฉันก็คือการเชิญคนให้เข้ามาร่วมกับเรา ในฐานะหัวหน้ากลุ่มอภิปราย ในคำเชิญของฉันจะอธิบายถึงข้อผูกมัดด้านเวลา และให้ภาพคร่าวๆถึงวิธีการที่ผู้นำจะใช้ในการปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกในกลุ่มย่อยของตน ทั้งในการประชุมและระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์ ฉันมักลังเลที่จะเรียกร้องจากคนอื่นเพราะรู้ว่าพวกเขาจะต้องเสียสละในการมาเป็นผู้นำ แต่บางครั้งคำตอบของพวกเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกตื้นตัน มีผู้เข้าร่วมคนหนึ่งกล่าวว่า ผมรู้สึกเป็นเกียรติ แทนที่จะกล่าวอ้างเหตุผลดีๆเพื่อที่จะปฏิเสธพวกเขากลับพูดถึงความซาบซึ้งต่อพระเจ้าในทุกสิ่งที่ทรงกระทำในชีวิตของพวกเขาว่าเป็นเหตุผลที่พวกเขาอยากจะตอบแทนด้วยการให้ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องถวายเพื่อที่จะสร้างพระนิเวศของพระเจ้าดาวิดเองก็ได้ตอบสนองในทำนองเดียวกันว่า แต่ข้าพระองค์เป็นผู้ใดและชนชาติของข้าพระองค์เป็นผู้ใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถถวายแด่พระองค์ด้วยความเต็มใจเช่นนี้ น้ำใจอันกว้างขวางของดาวิดถูกขับเคลื่อนด้วยความซาบซึ้งในพระราชกิจของพระเจ้า ที่มีในชีวิตของท่านและประชากรอิสราเอล คำตอบของท่านแสดงให้เห็นถึงความถ่อมใจ และการรับรู้ถึงความดีของพระเจ้าที่มีต่อคนต่างด้าวต่างแดนต่อพระพักตร์พระองค์ การถวายเพื่อพันธกิจของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นในด้านของเวลาความสามารถหรือว่าทรัพย์สิน ล้วนแต่สะท้อนถึงความกตัญญูที่เรามีต่อพระองค์ผู้ประทานให้เราก่อน ทุกสิ่งที่เรามีล้วนมาจากพระหัตถ์ของพระองค์ เราจึงสามารถถวายแด่พระองค์ด้วยความกตัญญูเป็นการตอบแทน และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงมีส่วนในชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง และคุณจะถวายเพื่อตอบแทนพระองค์ได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ได้ตอบสนองต่อความรัก และการดูแลของพระองค์ด้วยใจที่กว้างขวางโดยไม่คิดเสียดาย จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พันธกิจมานาประจำวันมีข่าวดีมาบอกกับโอกาสพิเศษในช่วงส่งท้ายปีเก่ากับโครงการให้แล้วแต่ถวายมีรายละเอียดดังนี้ทุกท่านที่มีส่วนในการถวายมายังพันธกิจมานาประจำวันตามกำลังและภาระใจท่านจะได้รับสมุด planner ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นของที่ระลึกทันทีสมุด planner ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในเล่มจะประกอบไปด้วยตารางวางแผนงานปฏิทินประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้อยคำหนุนใจจากพระคัมภีร์และภาพประกอบสวยโดนใจจัดพิมพ์ด้วยกระดาษอย่างดีขนาดพกพาติดตัวสะดวกใช้ในทุกที่รีบๆกันหน่อยจำนวนจำกัดท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaiodb ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็น กำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณ ระเจ้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า คือขอบพระคุณ พระเจ้า อืม อืม